กนึกว่าวันนี้จะลงมาค่ำๆแบบจบแล้ว นะครับแต่ปรากฏว่าทุกท่านครับ เสื้อสีฟ้าของท่าน ยังใส่อยู่นะ ยังไม่จบอ่ะ ทำไมเหลือกูคนเดียวล่ะมายืนเป็นเพื่อนกูหน่อยสิคือรู้สึกอบอุ่นมากตอนที่เดินลงมาแล้วยังเจอหลายๆคนมาร่วมกันในวันนี้นะครับ พุธหน้า เปิดขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องนี้ต่อนะครับตามระเบียบของสภาเปิดเก้าโมง เขาก็จะมีเรื่องจุกจิกจุกจิกแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งนะครับคาดว่าเราเราสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงก็จะมาต่อจากเมื่อกี้ต่อจากประโยคก่อนที่ท่านประธานจะปิดนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะเริ่มด้วยเจ้าของร่างทั้งห้าร่าง มากล่าวสรุปนะครับตั้งแต่ร่างรวมไทยสร้างชาติร่างพรรคเล็กร่างก้าวไกลร่างภูมิใจไทยแล้วก็ร่างของพวกเราร่างของพวกเรามาก่อนด้วยร่างภูมิใจไทยมาทีหลังนะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงบวกๆนะครับ ผมยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ แต่เขียนสคริปต์ไปแล้วก็เลยมีเวลาอีกเจ็ดวันไปไปปรับปรับปรุงสคริปต์ใหม่หลังจากดูทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเป็นตัวแทนอภิปรายปิดของร่างเราว่าทำไมเขาต้องรับร่างเราในวงเล็บและอย่าไปรับร่างอื่นนะครับแล้วก็คงจะลงมติกัน เราๆสักเที่ยง บ่ายโมง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับอะไรผิดพลาดมีได้เยอะเหลือเกินในสภาเนี่ยนะฮะ ก็คิดว่าสัปดาห์หน้าคงจะรู้แต่ปรากฏว่าหนึ่งสัปดาห์นี้เจ็ดวันนี้ยังเป็นเจ็ดวันที่ความหวังยังคงอยู่นะครับอตอนนี้เราชวนกันเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปท้องฟ้า ใส่คำว่านิรโทษกรรมประชาชน เล่นเมื่อวานตอนบ่ายสามโอ้คนทำตามเยอะเลยนะครับตอนนี้ท้องฟ้าเต็ม เฟซบุ๊ก นะครับแม้ฟ้าจะเทาแต่ว่าช่วยกันไปอีกหน่อยนะครับช่วยกันส่งเสียงถึงสส ถึงคนที่อยู่ในสภาไม่ว่าจะพรรคการเมืองไหน มีเวลาอีกเจ็ดวันให้เขาเปลี่ยนใจ ที่เขาอภิปรายมาเขาเข้าใจหมดแล้วเหลือที่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำหรือแกล้งหลับตาแล้วไม่ต้องมาคัดค้านเราต้องการแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้น เหลือเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพุธหน้า มาเจอกันยังเชิญชวนอยู่แล้วกัน วันนี้ตอนแรกนึกว่าจะต้องเลิกค่ำปรากฏท่านประธานปิดเร็วเลยเลิกเร็วหน่อยนะครับแต่ว่าพุธหน้า ผมคงมาถึงที่นี่ตั้งแต่สิบโมงนะครับก็เรียนเชิญพี่น้องมาที่เดิมตอน สิบโมงครึ่ง นะครับ เรียนเชิญสิบโมงครึ่งถ้ มีอะไรผิดพลาดมีเกมยื้อในสภาเขาอยู่ยาวเราอยู่จนรู้เรื่อง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดบ่ายโมงกว่าบ่ายสองคงรู้เรื่องนะครับว่าเราจะได้แค่ไหนนายกนิรโทษกรรมประชาชนรอบนี้นะครับ อย่างน้อยวันนี้เดินมาได้หลายก้าวหลายหลายเดือนหลายปีที่ผ่านมาที่เราทำงานณรงค์ทำให้วันนี้ไม่มีใครกล้าพูดจาแย่ๆกับเราผมก็คิดว่าเรามาได้ไกลแล้วส่วนโหวตไม่โหวตหรือจะแกล้งหลับหูหลับตาให้สักหน่อยให้มันผ่านต่อไปได้เดี๋ยวเราติดตามกันสัปดาห์หน้านะครับก็ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่จะให้ผมปิดเลยเหรอ
ครับ ขอบขอบคุณถ่ายรูป
ถ่ายรูปตรงไหน ไอ้ไอ้ไพโรจน์ไอ้นัสนีไพโรจน์มาดิ
ตรงนี้ อ่างั้นขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนมาถ่ายรูปด้วยกันครับ
มา เออ
มาเลยฮะ